สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการ Living a Good Life by BIM หรือภาษาไทยบอกว่า ชีวิตที่ดีกว่าด้วยคุณค่าของ BIM
อืม
BIM นั้นเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากกลุ่ม Operation BIM ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวไทย หลากหลายสาขาที่นำเอามังคุดมาเป็นหลักในการผลิต ผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นนะครับ ช่วงแรกก่อนที่เราจะไปพูดถึงโรคภัยไข้เจ็บที่เราจะดูแลรักษาตัวเราเอง ให้มีชีวิตที่ดีกว่านั้น เรามาพูดถึงชีวิตที่เกิดจากพจนานุกรมชีวิตนะคะ
นะ
เอาละคุณต้นเขาจะหยิบมา
มาเดี๋ยวผมจะมาดูว่า พยัญชนะในภาษาไทย ที่ ที่จะทำให้ชีวิตที่ดีขึ้นนะ
อ่ะโอเคโอเคอ่ะ
เป็นพยัญชนะตัว
ตัวอะไรคะ
ชอชิง
โอ้ยแหมมีอยู่อันหนึ่งพี่อยากลุยจังเลยอ่ะ
อ่าชอชิงนะเอาชอชิงถ้างั้นชอชิงนึกถึงชอชิงต้องฉุกเฉิน
อ่า เอาเลย
โอ้ยทำไมคิดเร็วจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวกันขอขอขอดูความหมายอย่างแท้จริงก่อนนะ
ฉุกเฉิน ฉับพลัน
เอาฉุกเฉินนี่แหละไหนๆก็ได้คำนี้มาแล้ว
อ่า ฉุกเฉินเนี่ยมันถ้าถามผมเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าอะไรที่มันทันทีด่วนจำเป็น
ฉุกเฉิน
อ่าตามพจนานุกรมว่า
ที่เป็นไปโดยปัจจุบันทันด่วน และจะต้องรีบแก้ไขโดยฉับพลัน ที่อาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคงหรือความปลอดภัยแห่งราชอาณาจักร
โอ้โห เอ
คือขณะนี้มีการประกาศพรบฉุกเฉิน
อ่า
นะคะ
เอ๊ะไม่รู้จะถึงวันนี้หรือเปล่า
โอ้ยเขาประกาศที่เขาประกาศไว้เขาประกาศถึงเดือนมีนา
หกสิบวัน
อ่าไม่รู้เขาจะเลิกหรือยังนะอ่าตอนที่เราอ่านรายการเนี่ยนะคะ
อ๋ออ่า อ่า
แต่ทีนี้ถ้าเรามาดูสภาพการแล้วเนี่ยน่าประกาศไหมนะคะเพราะในนี้เขาบอกว่า
ครับ อืม อันนี้ตามพจนานุกรมนะ
อาจเป็นอันตรายต่อความมั่นคงหรือความปลอดภัยแห่งราชอาณาจักร พี่ว่ามวลมหาประชาชนที่ออกมาเนี่ยเขาไม่เป็นอันตรายต่อใครเลยนะ
แสดงว่าอาจารย์อันตรายนะ อาจารย์น่ากลัวเหรอ
หนึ่ง พี่มีนกหวีด
ว้าย
น่ากลัวไหม
ว้าย
พี่มีมือตบ
บ้า ดูใจหายหมด
พี่มีเสื้อ
เสื้อลายธงชาติด้วยนะ
เออ
เสื้อยืดลายธงชาติเนี่ยนะ
ตำรวจจะได้จับรถที่ผูกธงชาติ
อุ้ยยา
นะฮะ เพราะฉะนั้นฉุกเฉินในความหมายว่าเป็นความ ไม่มั่นคงต่อราชอาณาจักรเนี่ยพี่ว่ามันไม่ใช่เลย นะคะ
อ่าฮะ
ตอนที่เขาประกาศเนี่ยอยู่กันมาเกือบแปดสิบวัน
ครับ
คนบาดเจ็บเท่าปลายเล็บยังไม่มีเลย
นอนกลางดินกินกลางถนน
กินกลางถนนนะ ไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์นอกจากมือตบน่ารักแตะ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 
บางคนอยู่กลางแจ้งด้วยนะไม่มีหลังคงหลังคา
อาฮะ ไม่มีมีผ้าห่มผืนบางๆไม่มี
มีมีติดแอร์ไหม โอ้
ได้แอร์ธรรมชาติโชคดีหน้าหนาว
สบายไหมอ่ะผมว่าไม่สบายนะ
อ่าฮะ แล้วก็คุณสุเทพก็บอกว่าถ้าเกิดมีใครมาทำอะไรก็อิปิติโสภควา มันเป็นอันตรายตรงไหน
เข้าทาง อ่า
แต่พี่ว่าที่มันฉุกเฉินเนี่ยมันน่าจะเป็นความฉุกเฉินของคนประกาศ
ครับ อืม เขาจะรีบไปไหนฮะ
<laughs> คือคนประกาศเขามีความรู้สึกถ้าไม่รีบทำอะไรสักอย่างนี่กูว่ากูไม่รอดแน่อะไรประมาณนั้น
อ๋อ
ไม่รู้ต้นได้ดูวันที่เขาออกมาแถลงข่าวหรือเปล่า
ได้เห็นได้ยินได้ยิน
ในขณะซึ่งหน้าตาพวกพี่ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏเนี่ยนะ
ครับ
ใส งดงามสง่าราศีมีออร่า
<laughs> แสดงว่ามีความสุข
อ้ามีความสุข
อันนี้กินกินข้าวข้างถนนนอนกลางถนนอย่างนี้มีความสุขเหรอ
ไม่ฉุกไม่เฉิน
ไม่ต้องรีบไปไหน
ไม่รีบไปไหนเดินสบายถ่ายรูปเฉาะแฉะเฉาะแฉะเจ็กน้อยซาแฉะเจ็กน้อยซาแฉะคนนั้นคนนี้โอ้ยสนุกสนาน
เออ
แต่ปรากฏว่าเรารุกคืบกันขึ้นมาเรื่อยๆเรียกวันที่เก้าเรียกวันที่สิบสามเรียกวันที่ยี่สิบสองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะที่เรียกกันมาคนก็มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆหน้าตาเราก็พองใสกัน
ครับครับครับ เออเพราะว่าจริงๆแล้วผม
เลือกหาซื้อเสื้อผ้าอ c เซสซอรี่มาใส่กันเก๋ไก๋ราคาจะห้าร้อยห้าพันเป็นหมื่นก็จองกันสนุกสนาน
เออ ทานอาหงอาหารก็ว่าต่อคิวกันอย่างดี
เออแต่คนอีกฝ่ายหนึ่งก็ นี่กูจะไปซะละมั้งเนี่ยกูจะอยู่รอดไหมเนี่ยชีวิตกูเริ่มฉุกเฉินซะแล้ว
ไม่เพราะว่าในในบริบทของคำว่าฉุกเฉินเนี่ยถ้าเรานึกโดยทั่วๆไปนะฮะอาจารย์
อ่า
รถฉุกเฉิน ห้องฉุกเฉิน
ก็เพราะมันอันตรายอ่ะ
มันจะต้องรีบกุรีกุจอต้องรีบทำต้องอะไร
แต่มวลมหาประชาชนมิได้เป็นอันตรายอะไรเลยแล้วไม่ได้อันตรายต่อราชอาณาจักรด้วยนี่เขาเขียนราชอาณาจักรนะ
อืม อ่าอ่าอ่า
ถ้าจะเป็นอันตรายก็เป็นอันตรายต่อรัฐบาลไร้ ไร้ความชอบธรรมนี่แหละ อ่ะถูกปะ
เออ
เพราะฉะนั้นคนที่ฉุกเฉินก็อีกคนที่กำลังจะโดนไล่นี่แหละ
ครับครับ
ออกมาหน้าซีดหน้าเซียวไอ้คนหนึ่งที่ผ่าสมองมาหลายหนเนี่ยนะรอบนี้มันนำหน้านี่จะตายไปยังไม่รู้เลยโอ้ยพี่เป็นห่วงนะ
เอออาจารย์พูดให้เห็นภาพเหมือนกันนะคนพูด
คือด่ามากเนี่ยกลัวฟังด่าจะเป็นอีจูยี่ เลือดในสมองแตกตายคาที่พี่จะบาปป่ะก็ไม่รู้
อืม
ใช่ไหม
เพราะคนฉุกเฉินจริงๆอย่างคนป่วยฉุกเฉิน
ใช่อันนั้นเป็นอันตราย
ต้องรีบเข้ารักต้องรีบรักษา
ถูกต้อง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพี่มีความรู้สึกว่า ความฉุกเฉินครั้งนี้
ครับ
ไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องความมั่นคงต่อราชอาณาจักร
อืม
แต่เป็นความมั่นคงของคนขี้ช่อขี้โกง
ครับ
ที่ว่าเอ๊ะกูจะอยู่รอดไหมเนี่ยถ้ากูไม่ทำอะไรสักอย่างกูตายคาที่แน่เลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ นี่เป็นมิติของอาจารย์ถ้าเป็นมิติของคนที่ไม่เกี่ยวข้องเลยไม่ได้รัฐบาลไม่ได้อยู่ในที่ชุมนุม
นะ ก็ใช้ใช้สายตาพิจารณาได้ลองดูเพราะเราเวลาขึ้นเวทีก็หลั่นละหลั่นละหลั่นละใช่ไหม
ผมผมสังเกตจากคนทั่วไปก็จะเดินทางก็ปิดแยกนี้ก็ไปแยกนู้น
อุ้ยแล้วจะบอกให้นะ
เดินทางโล่งสบาย
เดี๋ยวนี้คนที่ทำงานเนี่ยนะประมาณตอนบ่ายๆเนี่ยเขามีที่นัดหมายกันนะเวทีไหนกี่โมงมึงจะรอกูตรงไหน <laughs> เป็นอย่างนี้จริงๆ
เอ อ
เวทีไหนตรงไหน
เหมือนเป็นจุดรวมเพื่อการสังสรรค์
แล้วพอไปถึงก็ช็อปแบบเสื้อ
อ่า
ตัวนี้กูยังไม่มีตัวนั้นก็ยังไม่มีเวลาใครมี accessory มาแอดซื้อที่ไหนอะทำไม โอ้ยดูจีปอกโทรศัพท์สวยจังซื้อที่ไหนอุ้ยตายมาที่คาดผมอันนี้สวยอะไรเงี้ยจะเป็นอย่างนี้หมดแหละ
อ๋อ กลายเป็นเวทีลาดพร้าวกำลังจะแข่งกับเวทีราชประสงค์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
เจง อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นพวกเราไม่ฉุกเฉินค่ะนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่ประกาศเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาต้องกิน
ครับ อืม
BIM เราหรือเปล่าไม่รู้จะกิน BIM สีไหนด้วยนะใครจะเป็นโรคอะไรเราก็ไม่เข้าใจเดี๋ยว
ระดับภูมิคุ้มกันไม่สมดุลละ
เดี๋ยวรอบหน้าไปดูกันแล้วกันว่าภูมิคุ้มกันเขาเหลือสักเท่าไหร่กัน
ครับ ในช่วงที่สองของ Living a Good Life by BIM นะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของสูตรสีฟ้าครับแล้วก็เป็นรับเป็นสูตรที่รับรองเลยว่าผู้สูงวัยคนสูงอายุที่มีปัญหาเรื่องของโรคเบาหวานจะต้องฟังทางนี้นะครับจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับ สวัสดีครับอาจารย์
สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ได้ติดตามสองสัปดาห์แรกอาจจะงงเพราะจู่ๆต้นก็พูดว่าวันนี้เป็นสูตรสีฟ้า <laughs> คืออย่างนี้ครับตั้งแต่รายการของเราในตอนแรกเป็นต้นมาเนี่ยเราพูดถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะที่เกิดจากผลงานของกลุ่ม Operation BIM นะฮะเราก็เลยเรียกอันนี้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์จาก BIM ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยดูแลภูมิคุ้มกันของเราให้มีความสมดุลภูมิคุ้มกันในร่างกายของคนเราเนี่ยมีมากไปก็ไม่ดีนะคะมีน้อยไปก็ไม่ดีขยันไปก็ไม่ดีขี้เกียจไปก็ไม่ดีเราต้องมีพอดีพอดีนะคะซึ่ง Operation BIM เนี่ยเขาได้สกัดสิ่งที่ดีที่สุดจากมังคุดออกมา แล้วมาเสริมพลังในการที่จะดูแลร่างกายของเราเนี่ยด้วย ส่วนผสมอื่นๆงาดำฝรั่งใบบัวบกอะไรประมาณนี้นะคะโดยวิธีการสกัดที่ต่างๆนานากันก็เลยทำให้ได้สูตรสีต่างๆในสัปดาห์แรกเราพูดถึงสูตรสีเขียวนะคะซึ่งหลักของมันเนี่ยก็คือจะช่วยดูแลในเรื่องของภูมิแพ้แล้วก็สัปดาห์ที่สองเนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องสีชมพูซึ่งหลักการของมันเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของไขข้อเรื่องของกระดูกเรื่องอะไรต่างๆเป็นหลักนะคะวันนี้เราจะพูดถึงสูตรสีฟ้า ซึ่งเป็นอีกสูตรหนึ่งที่อาจารย์เสรีรับประทานอยู่เนื่องจากว่าเป็นคนที่เป็นเบาหวานมาสิบกว่าปีแล้ว
อืม
แต่กลายเป็นคนที่เป็นเบาหวานที่หลายๆคนทักว่าหนึ่งทำไมสดใสสองทำไมถึงไม่จะไม่คือคือเดี๋ยวอาจารย์พิเชษจะดูเอาคือเป็นคนที่ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากนัก แต่ชีวิตไม่ถึงขนาดที่จะต้องไปฉีดอินซูลินไม่ถึงขนาดต้องไปนั่งรถเข็นอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ต้อง
ยัง
ต้องขอบคุณอาจารย์ที่ทำให้เราเป็นคนเบาหวานที่ชีวิตไม่รันทด
ต้องบอกว่าเป็นคนที่ยังสุรุ่ยสุร่ายในการบริโภค
อืม <laughs> ชัดเจนเป็นคนที่ enjoy life อ่า
ครับ
อ่าเป็นคนที่ enjoy life แต่ว่าไม่เดือดร้อนไง
อยากกินอะไรก็กิน
อืม
ฮะ
ไม่ถึงกับจะต้องควบคุมมาก
ฮะ
ครับ
อืม
ครับก็ ผู้บริโภคหลายๆคนนะครับที่มีปัญหาเบาหวานก็มาคุยกับเราว่าบริโภคแคปซูลสูตรเขียวมันก็ช่วยระยะหนึ่งเลยนะแต่พอไปไปมาๆระยะยาวมันช่วยไม่ค่อยได้
ครับ
เราก็มานั่งคิด เราก็ไปดูอาการเบาหวานอ๋อนี่อาการแพ้ภูมิตัวเอง เบาหวานคืออาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับนะฮะ
อืม
ซึ่งเราก็โชคดีก็อีกครั้งหนึ่งเราก็มีห้องแลบคือของศาสตราจารย์ดรวัชระกสินเลิก
ครับ
ทดสอบสูตรที่เราทำขึ้นมา แล้วก็ทดสอบกับอาสาสมัครควบคู่กับคนที่กินแป้ง
อือฮึ
ฮะ
ทดสอบทดลองกันนะครับ
ครับ
เป็นตัวควบคุมแล้วเราก็พบว่าไอสารสามตัวที่ที่เราต้องการลดเนี่ยมันลดลงชัดเจนมากภายในสิบห้าวันจากการกินสี่แคปซูลต่อวันเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินกินแคปซูลแป้งนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
สี่แคปซูลต่อวันถ้าเป็นคนปกติก็เช้าสอง
ครับก่อนนอนสองสูตรนี้ก็ถ้ากินรับประทานก่อนนอนแล้วจะทำให้หลับสบายด้วย
ก่อนนอนสอง
ครับหลับสบายมากนะครับแล้วก็ภายในภายในไม่นานนะครับอย่างที่อิตาลีที่เขานำของเราไปทดสอบนะครับ
เออ ครับ อืม
ภายในสองสัปดาห์เนี่ยเขาลดลดน้ำตาลไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ แต่นั่นเป็นการใช้ควบคู่กับยายาหมอครับครับ
ทั่วไปด้วยอือหือ
อ่าคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เราเคยตอกย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าผลิตภัณฑ์จาก Operation BIM ไม่ใช่ยา ดังนั้นอย่าคิดว่าเรากำลังมาพูดถึงการรักษา
ครับ
ครับ
เรากำลังพูดถึงการดูแลตัวเองในลักษณะของ uh, preventive หรือการป้องกันนะ
อืม
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นแพทย์ทางเลือกอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่สำหรับคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่ไปหาหมอแล้วหมอเขาให้ฉีดยาให้กินยาอะไรก็ตามอันนั้นไม่ต้องทิ้งนะคะ
ครับ
ก็ต้องรักษากันไปแต่ว่า ถ้าเกิดว่ารับประทานผลิตภัณฑ์จาก BIM ไปด้วยและหลังจากหายอาการแล้วเนี่ยขอให้รับประทานต่อเนื่อง
ครับ
อย่างทุกวันนี้อาจารย์เสรีก็ยังต้อง BIM เช้า BIM เย็นอย่างต่อเนื่อง
ครับ
อืม
นะคะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็น ของความเข้าใจ
ครับ
ครับ
เพราะถ้าเมื่อไหร่เข้าใจว่าตัวนี้เป็นยาแล้วก็เสร็จกันเลยเราไม่อยากให้คิดอย่างนั้นเด็ดขาดนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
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 เราไม่ได้รักษาโรคภัยไข้เจ็บเราไปปรับสมดุลของภูมิคุ้มกันในร่างกายซึ่งจะเป็นต้นเหตุของสุขภาพชีวิตที่ดีและคุณภาพชีวิตที่ดีไปพร้อมๆกันด้วย
ครับ
ซึ่งถ้าหากว่าเมื่อเราสามารถควบคุมเบาหวานได้อาจารย์ขาอะไรครับที่มันจะไม่ตามมา
อ๋ออาการเยอะแยะเลยครับคอเลสเตอรอลก็สูงนะครับความดันก็จะสูงครับถ้าเราลดความหวานได้อาการเหล่านี้มันหายไปเอง
อืม ก็ลดลง อ๋
ความดันด้วยใช่ไหมคะ
ความดันด้วยครับ
เอาง่ายๆ
โรคหัวใจด้วย
ใช่ครับความ
สีฟ้านี่ช่วยลดในเรื่องของน้ำตาล
ครับ
คอเลสเตอรอล
ครับ
แล้วก็ความดัน
ครับ ความดัน
อืม
แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเราลดไออาการเบาหวานได้ ภาวะไตของเราจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
หัวใจก็ไม่มีปัญหาด้วย
ครับ ครับ
จำได้ว่าตอนที่เล่นละครเนี่ยนะครับ
ครับ
พอเรานั่งรับประทานอาหารด้วยกันจะมีคนที่เป็นเบาหวานอยู่ประมาณสี่คนนะคะต่อมารุดก็ด้วยหนึ่งคน
ครับ
นะคะทีนี้พอนั่งทานเนี่ยเขาจะเลือกมากๆเลย
อืม
อ๋อ
นะคะส่วนพี่ก็ค่อนข้างจะเลือกบ้างไม่เลือกบ้าง
อ่า
พี่หยิบอะไรบางอย่างต้อจะบอกพี่กล้ากินได้หรอเขาจะถามอย่างนี้เลยนะ
อ่า
พี่บอกเฮ้ยพี่ก็กินมาตลอดนะ
คือรุ่นนี้เนี่ยเพื่อนตายหาง่ายเพื่อนกินหายากนะ
ใช่ไม่แต่เขาถามพี่พี่กล้ากินได้เหรอเพราะพี่มีความรู้สึกว่าพวกเขาที่ที่อยู่หลังโรงละครกับพี่เนี่ยชีวิตเขาทรมานกว่าพี่มากเลยนะของที่วางเรียงเนี่ยเขาแตะได้สักสองอย่างสามอย่าง
คือต้องมีวินัย
อืม
เออ
อืมแต่พอถ้าทานตัวนี้ไปการใช้ชีวิตในการบริโภคก็ยังเป็นปกติไหมฮะ
คือเราระวังบ้างพี่มีถึงขนาดที่ว่าเต็มที่แต่ว่าพี่ไม่จำกัดเท่ากับพวกเขา
ครับ
ครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเขาไม่กินแม้แต่ผลไม้
ครับ
ครับ
เพราะเขาบอกมีน้ำตาลในผลไม้ด้วย
ครับ ทีนี้
โอ้โห
ผมผมอยากจะกลับมาที่จุดที่อาจารย์เสรีพูดถึงว่าถ้าหมอให้ยาอะไรอยู่แล้วก็ใช้คู่กันไป
อ่า
อืม
นะครับเพราะว่าระดับน้ำตาลเนี่ยอยู่ๆถ้าไปหยุดยาลดน้ำตาลเนี่ยมันอาจจะอาจจะช็อกได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ใช้คู่กันไปนะครับ
อ่า อ่า ถูกต้องค่ะ อ่า
ถ้าหากว่าระยะหนึ่งก็พิจารณาเอาเองว่าจะทำอย่างไรตัวสำคัญอย่างที่ตัวหลักก็คืออินซูลินนะครับอย่างที่เราเราทราบกันดีว่าเมื่อมันปรับอินซูลินให้อยู่สภาพสมดุลได้เนี่ยเราก็มีผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานจนกระทั่งต้องฉีดอินซูลินแล้ว
ครับ อ๋อ
แล้วหลังจากใช้ไประยะหนึ่งเขาไม่ฉีดอินซูลินแล้ว
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
ก็คือเมื่อเราทานทานยาอยู่สมมติว่าเดือนนี้นะ
ครับ
เราไปเจาะเลือดแล้วหมอจ่ายยาแล้วเราก็กลับมากินสีฟ้าของอาจารย์เนี่ยนะคะสมมติหมอเขานัดสองเดือน
อืม อ่าฮะ
ไปตรวจเจาะเลือดหมอเขาจะลดยาเอง
ครับ
ใช่ให้เป็นอยู่ในดุลพินิจของแพทย์
สมมติว่ากินสามตัวอาจจะเหลือสองตัว
ครับ ครับ
หรือถ้าเกิดว่ามีอยู่สองตัวแล้วทานสามเม็ดอาจจะเหลือสองเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ชัดเจนมากยืนยันเลยค่ะ
อืม และอยากย้ำคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าใครที่ทดลองทานต้องใจเย็นๆเพราะของเราไม่ใช่ยา
ครับ
ไม่ใช่ยา
ถูกต้องครับ
มันต้องใช้เวลายังไงครับอาจารย์สักกี่วันกี่สัปดาห์ถึงจะค่อนข้างเห็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในทางที่ดี
คือในการทดสอบของเราจากผู้บริโภคที่ใช้สี่แคปซูลต่อวันเราเจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูในอาทิตย์ในวันที่สิบห้า
ครับ
ว่ามันมีการลดสารสามตัวที่มันเยอะไปเนี่ย
อืม
ลงมาชัดเจนนะฮะในวันที่สิบห้า
ครับ
ของการใช้สี่แคปซูลต่อวัน
ถ้าตีความก็คือสองสัปดาห์
สองอาทิตย์สองอาทิตย์สองสัปดาห์เนี่ย
สองสัปดาห์
เออ
เพราะนี้จะสังเกตเห็นแน่นอน
ได้แล้ว
คือมันไม่สามารถรับประทานเข้าไปปุ๊บเห็นผลปั๊บ
คือตอนที่เรายังหนักอยู่เนี่ยอาจารย์อาจารย์ว่าเนี่ยเป็นสี่เป็นสี่เม็ดแต่พออาการเราเข้าที่เข้าทางแล้วก็คือสองเม็ด
ครับ อืม
ครับก็ลดเหลือเช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ด
ใช่
มีบางรายที่บางรายที่ฉีดอินซูลินแล้วฉีดอยู่สี่ปีเขาใช้ของเราอยู่สี่เดือนแล้วก็เลิกฉีดอินซูลินแต่เขายังคงใช้สามเม็ดต่อสัปดาห์
อืม ครับ อืม
เพื่อจะควบคุมระดับน้ำตาลต่อไป
อ่า
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราจะเช็คเนี่ยง่ายๆเลยเหมือนที่อาจารย์บอกว่าพออยู่สิบห้าวันแล้วเช็คน้ำตาลอย่างพี่เนี่ยพี่ต้องไปหาหมอทุกสองเดือน
ครับ อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีการลดจำนวนยา
ครับ
นะคะคุณผู้ชมคะนี่คือสิ่งที่เราอยากจะคุยให้ฟังนะคะยังไม่หมดนะคะนี่เป็นจุดเริ่มต้นในเดือนแรกของเราเราแนะนำเขียวไปละฟ้าไปละชมพูไปละเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับคำว่าน้ำมังคุดค่ะเพราะตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมแต่มันก็มีต่างกันนะน้ำมังคุดที่มันใช่มันก็มีที่มันไม่ใช่มันก็มีส่วนใช่เป็นอย่างไรคงต้องฟังอาจารย์พิเชษฐ์สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับ
อืม
ครับสวัสดีครับ
สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ๆก็เกิดอาการเยี่ยวบ่อยทั้งคืนทั้งวันเยี่ยวแล้วก็หิวน้ำไปหาหมอหมอตรวจว่าเออคุณเป็นโรคเบาหวานนะเช็ดเช็ดดูก็ขึ้นร้อยแปดสิบหมอก็ให้ยากินตอนแรกๆกินยาเบาหวานอย่างเดียวนะ
นะฮะ ครับ
หมอตรวจว่าว่าความดันขึ้นให้ยาความดันต่อ
อ้าว ความดันอีก
กินขวดไปไปบอกหมอปวดท้องหมอหมอว่าเป็นกระเพาะ
อ่า
อ้าวให้ยากระเพาะกิน
อ้าว
เป็นสี่แล้วนะไปตรวจหมอว่าเอ้าคุณนี่โรคไขมันในเลือดกินยาไขมันในเลือดต่อพอกินกินเสร็จประมาณหกปีกว่าหมอตรวจว่าคุณก็ดีคุณกินยาไม่ได้แล้วนะคุณไตมันเสื่อม
อ้าว อ้าว
คุณต้องฉีดยาอย่างเดียวแต่ยาความดัน
ดันต้องกิน
ไขมันในเลือด
ไขมันกิน
กระเพาะต้องกิน
กระเพาะกินแต่ว่าเบาหวาน
แล้วก็เบาหวานต้องฉีด
ใช้ฉีดอะไรฮะ
ใจฉีดไอซูลินไปไหนก็ทบพดหมดเลยไปมาเป็นถุงเลยนี่
โอ้
ดูอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
มามาให้เช้าเคนหนึ่งตอนเย็นเคนหนึ่งทุกวันเลย
ทุกวันเลย
สี่ปีฉีดตลอดนะ
โอ้โห
ไม่ขาดเลยสี่ปีก็พอดีเจอกับน้องเสะ
ครับ
บอกว่าคุณต้องมาฟังเขาบรรยายแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมก็น่าสนใจว่าว่า มากินพอกินกระปุกแรกรู้สึกตัวมาเบาขึ้นถึงนอนก็ไม่เมื่อยไม่อะไรเมื่อก่อนนะขับรถก็ไม่ได้นะ
อืม
เมื่อยหมดเลยนี่ปวดเอว
ครับ
พอเข้ากระปุกที่สองก็ ทำไมว่าดีขึ้นดีหมดทุกอย่างแล้วของอื่นนะปวดเมื่อยนี่ดีหมด
เออ อือฮะ ตอนนั้นก็ยังฉีดอินซูลินยังฉีดอยู่กินยาด้วย
ยังฉีดอยู่ยังฉีดอยู่ กินยาด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็พอกินถึงสามสามกระปุกนี้ อ้าวไปเช็ดดูก็ ดีขึ้นน้ำตาลตอนนี้ไปไปตรวจก็แปดสิบเจ็ด
อันนี้ไม่ได้ใช้เลยเลยนะ
ไม่ได้ใช้แล้วเพราะ
ไม่ได้ใช้แล้วเหรอทุกวันนี้นี่ปกติละ
ปกติแล้วตอนนี้
น้ำตาลเหลือ
แปดสิบเจ็ด
ความดัน
ความดันร้อยสาม
ร้อยสาม
น้ำหนักผมเนี่ยอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าได้เจ็ดสิบสามก็อยู่ในช่วงเนี้ยฮะ
อืม ครับ
ผมไปทำงานได้อยู่ประมาณสักสามเดือน น้ำหนักผมลดลงมาเหลือห้าสิบเก้าพอน้ำหนักมันลดตาก็เริ่มพร่าเหมือนกับผมเนี่ยมองอยู่ในหมอกเลยหมอกที่หมอกทึบๆอ่ะช่วงที่ผมมีอาการช็อกเนี่ยมันแบบว่ามองไปเนี่ยมันพร่าไปหมดเลยแล้วผมรู้สึกเพลียแล้วแบบว่ากลางวันเนี่ยหลับตลอดไม่หลับก็ไม่ได้นั่งสับประงกนั่งสับประงกตลอดพอเล่าอาการให้นายแพทย์ฟัง
อืม ครับ
นายแพทย์เขาบอกว่าสงสัยจะเป็นเบาหวานพอเช็คเลือดออกมาเนี่ยก่อนทานอาหารนะฮะแล้วก็หลังทานอาหารเนี่ย
ครับ
ค่ามันอยู่ที่ประมาณห้าร้อย
ทานกี่แคปซูลครั้งแรกเลยครับ
ก็ครั้งแรกนี่กลางคืนเนี่ยก่อนนอนในสองแคปซูลเช้านี่สองแคปซูลหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสัก
สองแคปซูล ไหนบ้างครับ
ช่วงช่วงเดือนแรกนะ
ครับ
เริ่มลดละ
อะไร
ลดมาเหลือร้อยเจ็ดสิบกว่า
อ๋อน้ำตาลครับ
เมื่อเช้านี้ผมเพิ่งไปหาหมอมานะฮะผมหมอเขานัดเจาะเลือดตรวจเลือดผมอยู่ที่ร้อยสี่
ครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่ไม่ใช่ร้อยสี่สิบนะครับ
อ่าหนึ่งศูนย์สี่
แล้วอยู่ระดับนี้ทั้งหมดหกเดือนเจ็ดเดือนมาแล้วบางเดือนนี้ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำไปบางเดือนไม่ถึงร้อย
ครับ
เดี๋ยวนี้นะฮะผมเหมือนผมอายุสี่สิบอะ
นี่
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะรู้
มันจะอ่อนเพลียไม่มีแรง
อ่อนเพลียไม่มีแรงและอะไรมันก็ไม่มีแรงไปหมด
เออกว่าคนเริ่มสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะฮะแล้วเออแล้วที่บอกว่าตาพร่ามัวเดี๋ยวนี้เป็นไหมฮะ
ไม่เป็นแล้วฮะใส
ใสชัดเลย
ครับมองอะไรก็ชัดนะฮะ
Gold Shape Member Club ชมรมคนหุ่นสวย ผู้หญิงทุกคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของตนเอง และต้องการลดความอ้วนไม่ว่าตนเองจะอ้วนจริงหรือไม่ คนที่ไม่อ้วนก็ยังอยากจะมีหุ่นสวยขึ้นกว่าเดิม ความกังวลนี้นำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วน ซึ่งในบางครั้งมักจะไม่เหมาะสมสำหรับสุขภาพ เช่น ไปเน้นเรื่องการลดน้ำหนักแทนการลดไขมันส่วนเกิน และเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพ ด้วยหลักคิดนี้ คณะนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรา จึงได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดไขมันส่วนเกินจากผลกาซิเนีย แล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และจำหน่ายแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ ช่วยให้ผู้หญิงมีหุ่นสวยและมีสุขภาพดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สูตรธรรมชาติที่คณะนักวิจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่า สิบ ปีที่แล้วนะครับได้ผ่านการทดสอบใน สาม สถาบันทางการแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง ล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอน แล้วมีการนำเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกระดับโลกแล้วก็งานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เวียนนาด้วย นอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลนะครับ การลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างๆของร่างกายก็ปรากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีไขมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากนะครับส่วนเกินน้อยก็ลดไปน้อยนะครับที่เห็นชัดๆที่ผมก็จะสรุปให้เห็นเด่นๆก็คือว่าที่เอวเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเรามักจะกังวลที่สุด สามารถลดไปถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สอง เดือน ส่วนที่สะโพกก็ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับไอ้ตรงนั้นลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในเวลา แปด สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครับก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับส่วนต้นขานะฮะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีความภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์นี้นะครับเพราะสูตรนี้ได้มีการจำหน่ายไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกคือปัจจุบันเนี่ย คนอยากจะลดความอ้วนคนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่ามีผลข้างเคียงหรือไม่มีภาวะเครียดต้องอยู่ใน กฎในเกณฑ์นะเราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะ เข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทำงานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรา มีความสุขจากการใช้สบายๆอยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหารอยากจะกินเป็นน้ำก็กินเป็นชนิดน้ำอยากอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูลอยากจะชงเข้าไปในกาแฟเข้าไปในชาหรือเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวก็ทับรับประทานได้นะครับก็เป็น ก็เป็นความสบายๆซึ่งเกิดจากการลดสัดส่วนนะครับเพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมาเพื่อให้เกิดการสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมามีหุ่นสวยนะครับแล้วเราก็จะได้ร่วมกันเพรียวทั้งแผ่นดิน
สวัสดีครับ ผมชื่อโกศลสายสนิทครับ ปัจจุบันเป็นเจ้าของธุรกิจด้านวิศวกรรมไฟฟ้า แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทต่างๆ แล้วก็เป็นอาจารย์ พิเศษหลักสูตรปริญญาโทผู้บริหาร จริงๆแล้วโดยเนื้องานเนี่ยผมต้องมีบุคลิกภาพที่ดี นะครับ ทีนี้รูปร่างเนี่ยปกติก็เป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้ว ผมสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ผมหนัก แปดสิบสอง ในแง่ผู้ชายถือว่าดีใช้ได้เลย แต่ สังสรรค์บ่อยเนี่ยครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันบวมครับ พุงมันเกาะพุงมันก่อ แล้วก็ ใต้คอเนี่ยใต้คางเนี่ยครับมันก็ยาน หน้าก็พอง แล้วก็ตัวเนี่ยมันก็บวมๆขึ้นมันไม่สลิมเรารู้สึกว่าเราอึดอัด เสื้อผ้าที่เคยใส่ได้มันใส่ไม่ได้ นะครับแล้วก็ผมก็อยากใส่กางเกงประเภทแบบ skinny แล้วก็เวลาไปซื้อเนี่ย จากปกติเอวเดิมที่เราเคยซื้อเนี่ยมันซื้อไม่ได้มันต้องไปซื้อไซส์ที่มันใหญ่ขึ้น ก็รู้สึกว่าเนี่ยเป็นปัญหาละ ก็เลยมองว่าทำยังไงเราถึงจะแก้ปัญหานี้ได้ นะครับเพราะว่าเวลาไปปรากฏต่อหน้าสาธารณชนเนี่ย นึกภาพนะครับผมยืนอยู่บนเวที แล้วผมมีพุงยื่นเนี่ยฮะเสีย self ครับก็พูดตรงๆนะฮะผมก็อยู่ในวงการวิชาการส่วนหนึ่งศึกษาเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องต่างๆมาพอสมควรมีโอกาสได้มาพบ ดร.พิเชษฐ์ นะครับก็ได้ นั่งคุยพอนั่งคุยปุ๊บท่านบอกว่าท่านมี เรื่องของ slimming ผมก็ถามอาจารย์อย่าพูดเล่น นะครับท่านบอกผมไม่ได้พูดเล่นผมมีของจริงผมมีผมเป็นนักวิทยาศาสตร์โอเคฮะผมขอทำความเข้าใจ ตอนนี้ผมก็ศึกษาเรื่องข้อมูลของอาจารย์มาพอสมควร นะครับแล้วผมก็ ต้องใช้คำว่าอันนี้ตอบโจทย์ เพราะว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยมันมีงานวิทยาศาสตร์ที่มันรองรับสองเนี่ยเขาขายไปหลายประเทศแล้ว นะฮะสามเนี่ยมันมีที่มาที่ไปมันเป็นธรรมชาติ สี่เนี่ยก็คือ เขามีทฤษฎีให้เราเห็นว่าอันนี้มันไม่ใช่การกดประสาทไม่ใช่การ เป็นไฟเบอร์ ไม่ใช่การขับน้ำออกนะครับแต่มันเป็นวิธีการทางร่างกายจริงๆผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะไม่ต่างกันหรอกทุกคนก็อยากจะดูดี เพียงแต่ว่าผู้ชายอาจจะรู้สึกว่า ลุคเสียบางทีคนก็ก็ชอบ แต่ความเป็นจริงแล้วทุกคนก็อยากจะรูปร่างดีครับโดยเฉพาะยุคนี้มันเป็นยุคของพวก metrosexual ทุกคนก็อยากจะแบบมามีรูปร่าง firm ไม่งั้นเราจะไปเข้าฟิตเนสกันทำไม ใช่ไหมครับดังนั้นทุกคนอยากได้รูปร่างดีครับเพราะรูปร่างดีเราไปไหนเนี่ยเราก็มีความมั่นใจ แล้วที่สำคัญก็คือโรคภัยมันก็น้อย ดังนั้นผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยอยากมีรูปร่างที่ดีแล้วก็ไม่ต้องอายครับสินค้าตัวนี้ผมมองว่ามันไม่ใช่ของผู้หญิงมันเป็นของที่ทุกเพศทุกวัยทานได้เพื่อจะทำให้เราเนี่ยกลับมามีรูปร่างที่ตามปกติ ตั้งแต่ผม ใช้สินค้าตัวนี้ก็เหมือนอยู่ในชมรมคนหุ่นสวยเนี่ยนะ ชีวิตผมดีขึ้นเยอะมาก ผมสามารถจะมีไลฟ์สไตล์มีสิ่งทุกอย่างที่แบบดีขึ้นมาได้เลยมีความภาคภูมิใจในตัวเองกลับมาผมก็อยากให้ทุกคนฮะได้ประสบการณ์เดียวกัน มาร่วมกันครับแล้วพอพวกเรารูปร่างดีขึ้นแล้วนะครับชีวิตเราเนี่ยมันไลฟ์สไตล์มันดีขึ้นเยอะมากเลย
Gold Shape Secret of Magic นวัตกรรมความเพรียวมหัศจรรย์ สนใจเข้าร่วมชมรมคนหุ่นสวย หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด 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 ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด แปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โกเชฟคลับ ดอท คอม
เขาเครียดจนต้องประกาศฉุกเฉินเนี่ยตามปกติพี่ทราบนะพี่เป็นเบาหวานนะ
อืม
เขาบอกยามเครียดเนี่ยนะน้ำตาลขึ้น
โอ้โหทั้งน้ำตาลขึ้นคอเลสเตอรอลขึ้นความดันขึ้น
ความดันก็ขึ้น คอเลสเตอรอลขึ้น
เอออะไรก็ขึ้นหมดเลย
ที่ตอนนี้นะพี่
เหายังขึ้นเลยฮะ
ตอนนี้พี่จะเริ่มเครียดนะเนี่ย
เพราะเพราะอะไรฮะ
กลัวทำบาป
<laughs> อาจารย์ไปทำบาปอะไรเราจัดรายการเราไม่ได้ทำบาปอะไรกับใคร่
เพราะ ไม่ใช เวลาพี่ขึ้นเวทีพี่จัดเต็ม
อ๋อ
บางคนก็โดนชุด A บางคนก็โดนชุด B บางคนก็โดนชุด C บางคนสามชุดรวมกันกูด่าคนเดียวเลย
เป็นรวมมิตรเลยนะ
เออประเภทสรรหาแบบชนิดที่เรียกว่าถ้าเกิดเขามีสำนึกนะกลับไปหาแม่แม่ให้ผมเกิดเจออาจารย์เสรีทำไม
เออ แต่เราไม่ได้ใช้อารมณ์นะ
เราใช้สัจธรรม
อืม
เราไม่รู้จักคำว่าโกหกตอแหลวันหลังเจอให้ได้ตัวตอจะได้ตัวตอแหลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้ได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 ้เออเออเออ
เดี๋ยวถ้าเกิดรอบหน้าจับได้มาอย่าหาว่าตั้งใจนะไม่ใช่นะ
ไม่มีไม่มีนี่เราไม่มีนี่มันเออ
ไม่มีนะไม่ได้ตั้ง ล้วงให้เห็นล้วงให้เห็น เฮ้ย ไปกองฉลากมาเขาถ่วงเขาเปล่าแต่นี่ไม่ได้ถ่วงนะ
ไม่มีไม่มีภาชนะทรงกลมผมไม่มีถูกครับ
อ่าโอเคอันนี้ก็ไม่ถ่วงนะนี่ก็ไม่ถ่วงแล้วถ้าเกิดได้ตอแล้วกลายเป็นตอแหลขึ้นมานี่ว่ากันไม่ได้นะอ่าโอเคอยากจะรู้เรื่องราวเพื่อทำให้เรามีชีวิตที่ดีกว่านะคะก็เข้าไปสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ
ครับ อย่าว่ากัน
Operation BIM ได้ที่ ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท bim ดอท คอม นะครับวันนี้เราสองคนลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ